สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเลือกช่อง AB ของ Motorola GP 2002 IP68 นะครับรุ่นกันน้ำนะครับ Waterproof นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีเลือกช่อง AB นะครับถ้าเราจะมาช่องล่างเห็นไหมครับเนี่ยครับเราจะเลือกช่องล่าง ให้ท่านกดตัวนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี่ครับสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมหนึ่งที่นะ cursor มันก็จะหล่นมาข้างล่างนะครับปุ๊บเห็นไหมครับแล้วก็วอส่งได้เลยครับปุ๊บวอปุ๊บเห็นไหมครับ กดส่งได้เลยปุ๊บถ้าวอตัวบนนะครับ ก็กดสี่เหลี่ยมครับปุ๊บแบบนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับปุ๊บตัวปุ่มสี่เหลี่ยมก็คือหมายความว่าเลือกช่อง AB นะครับเนี่ยครับเลือกช่อง AB กดซ้ำมันก็กระโดดขึ้นกระโดดลงเห็นไหมครับวิธีเลือกช่อง AB ก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ